เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim
กลับเข้าสู่รายการพิเศษ Road to the Future เลือกตั้ง 66 อนาคตประเทศไทยกันต่อกับเรา 3 คนนะครับ นับถอยหลังเหลือเวลาอีก 28 นาที ก็จะถึงเวลาเปิดหีบผู้ชมเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้ง แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรากันในวันนี้นะครับ แน่นอนวันนี้เรามีความเคลื่อนไหวในแต่ละจุดรายงานบรรยากาศว่าวันนี้เนี่ยจะมีความคึกคักมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกาะติดเหล่าบรรดานักการเมือง คนดังคนที่มีชื่อเสียงนะครับไปใช้สิทธิ์กันที่จุดไหนอย่างไร เดี๋ยวจะมีรายงานบรรยากาศด้วย รวมไปถึงพื้นที่ของต่างจังหวัดนะครับ ศูนย์เหนือ ศูนย์อีสาน แล้วก็พื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับ พูดถึงการเลือกตั้งในปีนี้นะครับ มันก็มีการคาดการณ์นะครับจากทางหอการค้าไทยออกมา เปิดเผยแบบนี้นะครับว่าการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยเงินสะพัด 5-6 หมื่นล้าน สูงสุดนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งมาเลยนะครับ ขณะเดียวกันเองเขาก็มองกันว่าหลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้ง เขาก็มีความคาดหวังนะครับ อยากจะให้ทางการเมืองของเราเองเนี่ยมีเสถียรภาพ แล้วก็หวังที่จะดึงเศรษฐกิจให้โตให้ได้ถึง 4% นะครับ เรื่องนี้คุณธนวัฒน์พลวิชัยครับ อธิการบ